ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ เมื่อคุณเหนื่อยแห้งหมดแรงดื่มม้าแดงเติมแรงสู้ดื่มได้บ่อยตามต้องการมีวิตามิน B3 B6 B12 มีคาเฟอีนจากพืชกัวรานาจากบราซิลเครื่องดื่มให้พลังงาน Energy Drink ม้าแดงพลัสมีจำหน่ายแล้วในปั๊มปตท.จิฟฟี่และ PT ทั่วประเทศ สำนักข่าวทั่วไทยวันศุกร์ที่ 24 มีนาคม 2566 กรุงเทพ 23 มีนาคม 2566 AIA ประเทศไทยนำโดยนางพันธิพาขัดงามผู้อำนวยการฝ่ายตัวแทนประกันชีวิตภาค 3 และนางสาวระพีพรวงทองคำผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรและภาพลักษณ์เป็นตัวแทนมอบเงินบริจาคจำนวน1 ล้านบาทแก่มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีภายใต้โครงการ AIA เพื่อก้าวใหม่ชีวิตใหม่ AIA New Leg New Life ต่อเนื่องเป็นปีที่ 15 โดยมีนายแพทย์วิรัต พันพานิชรองเลขาธิการมูลนิธิขาเทียมฝ่ายบริหารเป็นตัวแทนรับมอบ 24 มีนาคม 2566 ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานมอบรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี 2565 จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจภายใต้แนวคิดรัฐวิสาหกิจไทยขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่สู่การเติบโตอย่างยั่งยืนโดยบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมบสย.รับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี 2565 ด้านการพัฒนาองค์กรดีเด่น 24 มีนาคมวันนี้นายมนชัยวิวัฒนาถนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกปิดโครงการพัฒนาและส่งเสริมทักษะพื้นฐานด้านกีฬาว่ายน้ำประจำปี 2566 ณ สระว่ายน้ำโรงเรียนบ้านป่าซ่านตำบลบ้านพร้าวอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกโดยโครงการเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 24 มีนาคม 2566 มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 50 คนโดยผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้ทักษะพื้นฐานกีฬาว่ายน้ำขั้นพื้นฐานได้อย่างถูกวิธี บริษัท CP Land จำกัดมหาชนหรือ CP Land หนึ่งในผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศไทยประกาศแต่งตั้งนายกิรติสตสุขประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์ CSO ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO พลิกโฉม CP Land เข้าสู่ศักราชใหม่และภาพลักษณ์ใหม่หลังจากดำเนินธุรกิจมานานกว่า 4 ทศวรรษ พร้อมยกระดับรายได้สู่ระดับ 2,500 ล้านบาทในปี 2566 นี้สู่เป้าหมายในการเป็นผู้นำอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรภายใต้แนวคิด Accessible Community for Life คุณภาพเพื่อทุกชีวิต เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 23 มีนาคมวานนี้ เวลา 13 นาฬิกา คุณชัชวาล คงอุดม ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และคุณพลับสิริกุลพิสุทธิ์ เข้าเยี่ยมเยียน ดร.นรมนสุรเสฏฐ์ประธานกรรมการ LS Jewelry Group โดยมีดร.พีรวัฒน์สุรเสฏฐ์ประธานกตตรกทมภาคประชาชนสน.ชนะสงคราม และดร.ทัชวินสุรเสฏฐ์ประธานกตตรบกน.1 ประธานสภาเขตพระนคร ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองณห้างเพชรหลีเสงบางลำพู สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสฏฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสฏฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 02-629-1444 เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา 1 ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา 3 เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIC Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456